นิทานปล่อยปลาต่อชะตาชีวิต ครั้งก่อนนู้น ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายวัย6 ปีเศษ ว่ากันว่า แกมีตำราดูชะตาชีวิตของคน ที่ตกทอดสืบกันมาประจำตระกูล ทั้งดูลักษณะลายมือ วันเดือนปีเกิด ได้ทั้งนั้น และมีความแม่นยำทั้งหมด แกจึงเป็นหมอดูอันดับหนึ่ง ที่สำคัญ แกไม่เคยเรียกร้องค่าครู หรือค่าดูดวงแต่อย่างใด แล้วแต่จะให้จะมากหรือน้อยก็ตาม เย็นวันหนึ่ง ขณะที่แกนั่งพักผ่อนอยู่ที่ระเบียงบ้าน ก็มีคน3 คน คือพ่อแม่และลูกชายวัย6 ขวบเศษ เดินผ่านมาทางหน้าบ้านของแก ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดี เพราะเป็นคนในหมู่บ้านนี้เอง จึงร้องทักอย่างเป็นกันเองว่า ไปไหนมาหรือ ไปตลาดหาซื้อของมาจ้ะ ผู้เป็นภรรยาตอบ แล้วถามต่อไปว่า วันนี้ว่างหรือจ๊ะพ่อหมอ ใช่ วันนี้ว่าง คนมาน้อย ถ้าพวกเจ้าไม่รีบก็แวะมานี่ก่อนสิ หมอดูใจดีกล่าวเชิญชวน ผู้เป็นภรรยามองหน้าสามีพร้อมกับเอ่ยว่า แวะก่อนนะพี่ โอกาสดีจะได้ให้พ่อหมอช่วยดูโชคชะตาราศีให้สักหน่อย เพราะไม่ได้ดูมาหลายปีแล้ว จากนั้นสองสามีภรรยาจึงแวะนั่งคุยกับพ่อหมอ ปล่อยให้ลูกชายเล่นอยู่ใกล้ๆ พอได้โอกาสภรรยาจึงเอ่ยเป็นเชิงขอโอกาสพ่อหมอว่า ถ้าพ่อหมอว่างฉันอยากจะดูดวงบ้างนะ พ่อหมอตอบได้สิ จะเป็นไร แล้วเกิดวันเดือนปีอะไรกันบ้างล่ะ พ่อหมอใจดีถามสองสามีภรรยา จากนั้นก็นั่งหลับตาคำนวณอยู่สักพัก จึงเอ่ยด้วยสีหน้าไม่ค่อยดีนัก จนสองสามีภรรยาสังเกตเห็นได้ชัด มีอะไรไม่ดีหรือพ่อหมอ ผู้เป็นภรรยาถามเอ่ยก่อนด้วยความสงสัย เจ้าสองคนไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอก แต่ดูตามดวงของเจ้าทั้งสองแล้ว จะสูญเสียสิ่งที่รักมากที่สุด หมอบอกตามที่ดวงปรากฏ สูญเสียสิ่งที่รักมากที่สุด สองสามีภรรยาทวนคำอย่างสงสัย พร้อมกับถามต่อไปอีกว่า สิ่งนั้นมันคืออะไร พ่อหมอบอกได้ไหม เอาอย่างนี้สิ เพื่อให้แน่ใจยิ่งขึ้น ลูกของเจ้าเกิดวันเดือนปีอะไรหรือพ่อหมอถามต่อ สองสามีภรรยามีสีหน้าสลดลงทันที หรือที่พ่อหมอพูดหมายถึงลูกชายของพวกเรา จึงบอกวันเดือนปีเกิดของลูกชายไป จากนั้นไม่นานนัก พ่อหมอก็พูดในสิ่งที่ทั้งสองไม่อยากฟัง พวกเจ้าฟังให้ดีและอย่าเพิ่งตกใจนะ ตามดวงนี้บอกไว้ว่า จากนี้ไปไม่เกิน7 วัน ลูกชายของพวกเจ้าจะต้องจากไป อีก7 วัน ลูกชายของเราจะตาย ผู้เป็นแม่ตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน หัวอกของผู้เป็นแม่ไม่อยากจะเชื่อ แต่ก็รู้ว่าพ่อหมอดูแม่นแค่ไหน เพื่อความมั่นใจจึงเอ่ยถามย้ำอีกครั้งว่า พ่อหมอดูดีแล้วหรือ ดูดีหลายรอบแล้ว ดวงของเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าไม่จริงตำรานี้ก็คงจะเชื่ออีกไม่ได้ คงต้องเลิกดูดวงแน่ๆ พวกเจ้าคอยดูแลเขาให้ดีก็แล้วกัน หมอกล่าวยืนยันตามตำราของตน หัวอกของพ่อแม่ ผู้รู้ว่าลูกชายกำลังจะจากไป มันช่างทำใจลำบากยากแค้นแสนเข็ญเสียเหลือเกิน ทั้งสองไม่บอกลูกให้รู้แต่อย่างใด คงช่วยกันคอยระวังไม่ให้ลูกอยู่ห่างสายตาเท่านั้น ส่วนเจ้าลูกชายผู้ไม่รู้ชะตาชีวิต ว่าตนเองจะต้องสิ้นลมหายใจในเร็ววัน ยังคงเล่นสนุกสนานตามประสาเด็ก 6 วันผ่านไป ยังไม่มีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น หรือคำทำนายจะผิดพลาด ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สองสามีภรรยาปรารถนาเหลือเกิน ย่างเข้าตอนเช้าของวันที่7 เป็นวันหมดเขตที่พ่อหมอกำหนดไว้ ตอนสายของวันนั้นก็มีชายคนหนึ่งมาร้องเรียกอยู่หน้าบ้าน พร้อมกับบอกว่าญาติของผู้เป็นสามีเสียชีวิต ผู้เป็นสามีจึงต้องเดินทางไปบ้านของญาติของตน ซึ่งอยู่อีกหมู่บ้านไม่ไกลนัก ปล่อยให้ภรรยาดูแลลูกชายอยู่คนเดียว อย่าไปเล่นไกลนะลูก ผู้เป็นแม่กำชับลูกชายแต่เช้าด้วยความเป็นห่วง ครับแม่ ลูกชายที่กำลังซนรับคำ แล้วก็เล่นอยู่บริเวณบ้านนั่นเอง จนเวลาล่วงเลยมาถึงเที่ยง ก็ยังไม่มีวี่แววของเหตุร้ายอะไร แม่ซึ่งคอยดูอยู่ตลอดเวลาก็เริ่มสบายใจขึ้นมาบ้างแล้ว จึงเรียกลูกชายมากินข้าวกลางวัน หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็ลงไปเล่นที่หน้าบ้านอีก แต่ครั้งนี้ไม่รู้อะไรมาดลใจเจ้าหนูน้อย เดินตามทางเกวียนผ่านป่าเล็กๆจนไปถึงทุ่งนาในยามหน้าแล้งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก เขาเดินเล่นจนถึงคลองน้ำใหญ่ที่มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี ด้วยความร้อนจึงลงไปเล่นน้ำอยู่พักหนึ่ง เสร็จแล้วก็ขึ้นฝั่งเพื่อกลับบ้าน ขณะที่เดินผ่านนาแปลงใหญ่ที่มุมคันนานั่นเอง มีปลักตมน้ำขุ่น เห็นปลาจำนวนหนึ่งกำลังดิ้นกระเสือกกระสนเอาตัวรอดอยู่ โถ น่าสงสารมันจังเลย น้ำแห้งจะหมดแล้ว ไม่มีน้ำมันคงจะตายแน่นอน เขารำพึงกับตนเองด้วยความสงสารพวกปลา จึงเอากะลามะพร้าวมาเก็บปลาเหล่านั้นไปปล่อยที่หนองน้ำ ปลาเหล่านั้นว่ายวนไปมาอย่างดีใจ เหมือนกับจะขอบใจเด็กน้อยผู้ใจดีที่ช่วยเหลือชีวิตตน จากนั้นเขาก็เดินกลับบ้าน ระหว่างทางต้องเดินผ่านป่าเล็กๆเช่นเดิม ก่อนหน้าที่เด็กจะเดินมาถึงนั้น ได้มีฝูงสัตว์เลื้อยคลานจำนวนหนึ่งมาชุมนุมกันอยู่มากมาย โดยการนำของงูเหลือมตัวใหญ่ ซึ่งมีนิสัยหยิ่งผยอง คุยโวโอ้อวดว่าไม่มีสัตว์ชนิดใดในโลกที่จะมีพิษร้ายแรงเท่ากับตน ว่ากันว่าครั้งโน้นงูชนิดต่างๆยังไม่มีพิษ มีพิษเฉพาะงูเหลือมชนิดเดียวเท่านั้น ขณะกำลังคุยโวอยู่นั้น พลันมันก็มองเห็นเจ้าเด็กน้อยที่กำลังเดินมาแต่ไกล จึงท้าทายขึ้นว่า พวกเจ้าคอยดูนะ เราจะฉกเด็กคนนี้ให้ตาย ในขณะที่เดินยังไม่ถึง7 ก้าว ถ้าไม่ตายเจ้าจะว่าอย่างไร งูจงอางที่อยู่ใกล้ๆถามขึ้น เราจะยอมคายพิษทิ้งให้หมดเลย งูเหลือมตอบด้วยความมั่นใจ หลังจากท้าทายเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจึงเลื้อยขึ้นไปบนกิ่งไม้ที่ยื่นออกมา กลางทางเดิน เด็กน้อยเดินมาถึงต้นไม้ต้นนั้น ก็พลันได้ยินเสียง เหมือนมีอะไรหล่นลงบนหัว แต่เขาก็ไม่สนใจ เดินจากไปตามปกติ แต่กะลามะพร้าวที่ใช้เก็บปลาไปปล่อย ซึ่งเขาได้เอาครอบหัวกันแดดมานั้นได้หล่นลงไป ไหนเจ้าคุยนักคุยหนาว่าเจ้ามีพิษร้ายนัก ไม่เห็นเด็กจะเป็นอะไรเลย เจ้างูจงอางเย้ย งูเหลือม จึงต้องคายพิษของตนเองทิ้งทั้งหมดตามที่พลั้งปากไป งูจงอางอยู่ใกล้ที่สุด จึงรีบเอาเขี้ยวของมัน จุ่มลงรับเอาพิษไปก่อนเพื่อน จากนั้นก็เป็นงูเห่าและงูอื่นๆ งูเหลือมจึงไม่มีพิษตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ส่วนเด็กน้อยที่ออกจากบ้านไปนาน พอกลับมาถึงบ้าน ก็ได้พบกับแม่ที่ตามหาจนทั่วหมู่บ้าน แต่ไม่พบลูกชาย กำลังนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน เพราะคิดว่าลูกชายตายเสียแล้วแน่ๆ ครั้นเห็นหน้าลูกชายนางก็เข้าสวมกอดทันทีด้วยความดีใจ รุ่งขึ้นของวันที่ 8 นับจากที่พ่อหมอได้ทำนายไว้ สองสามีภรรยาจึงพาลูกชายไปที่บ้านหมอดู พลางตอบว่า ไหนท่านว่าลูกชายของพวกเราจะตายภายใน7 วัน นี่วันที่ 8 แล้ว เขาก็ยังไม่ตายเลย ท่านรู้ถึงหัวอกของพ่อแม่ไหมว่าทุกข์ทรมานใจแค่ไหน หวาดระแวงระวังกลัวลูกจะตาย ท่านพูดไว้อย่างไรก็อย่าลืมก็แล้วกัน พูดจบก็พากันเดินจากไป ปล่อยให้พ่อหมอยืนงงอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น เราดูมาไม่เคยพลาด พ่อหมอคิดอยู่ในใจ สงสัยตำรานี้จะใช้ไม่ได้เสียแล้ว จึงเอาตำราทั้งหมดที่มีอยู่มากองที่หน้าบ้าน ประกาศก้องว่า จากนี้ไปเราจะไม่ดูหมออีกแล้ว พร้อมกับ จุดไฟเผาตำราดูหมอของตนที่หน้าบ้าน จากนั้น ก็เดินขึ้นบ้านไป ตำราที่แม่นยำกำลังถูกไฟไหม้ ทันใดนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งนึกเสียดายขึ้นมา จึงหักเอากิ่งไม้มาฟาดลงจนไฟดับ ปรากฏว่าตำราได้ถูกไฟไหม้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง จากนั้นมา ตำราหมอดูที่ตกทอดมาถึงทุกวันนี้ จึงไม่สมบูรณ์ 100% ดังที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบัน มีถูกบ้างผิดบ้าง ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ส่วนจะถูกมากหรือผิดมาก ใครจะรู้ดีมากไปกว่าตัวท่านเอง คติธรรมนำชีวิต มีคำกล่าวว่า หมอดูคู่กับหมอเดา จึงเอาแน่ไม่ได้ จงรู้จักฟังหูไว้หู เชื่อบ้าง แต่อย่าปักใจนัก จากเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า ผู้ให้ชีวิตแก่ผู้อื่นด้วยเมตตา จากใจจริงอันบริสุทธิ์ ย่อมได้รับสิ่งตอบแทนเช่นเดียวกับสิ่งที่ตนให้เหมือนกับเด็กน้อย ได้ให้ชีวิตแก่พวกปลาทั้งหลาย แล้วได้ชีวิตรอดกลับมา นิทานเรื่องปล่อยปลาต่อชะตาชีวิต จบ